ผมโดนกลั่นแกล้ง ยังมีอีกเหรอ ร้องได้ช่วยร้องนะฮะ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอดีไม่แคล้วไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง ขอบคุณครับ
โอ้
กราบ กราบสวัสดีคณะกรรมการนะครับ
อึดอัดไหม
อึดอัดนิดหน่อยครับ
อึดอัดไหม
ไฟข้างหน้ามันแรงครับมันร้อน
อ๋อ รู้สึกจะเช็ดเหงื่อตลอดเลยเนี่ย นะ กรรมการอยู่ข้างหน้าแต่เอ๊ะมีข้างอะไรอยู่ตรงข้างๆอ่ะ มีอะไรอยู่ข้างๆบ้างคะ
มัน มีเจ้าหน้าที่เทคนิคครับเขา
อ๋อ
เปิดไฟเปิดมา
อ๋อ
ครับ
เหรอแล้วแล้วที่ที่ร้องมานี่เลือกเพลงเองเปล่าคะ
เลือกเองครับ
หรือเพื่อนเลือกให้คะ
เลือกเองครับ
อ๋อเห็นเพื่อนช่วยร้องก็เลยไม่รู้ว่า ใครเลือก ฮะ อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยว ต้องให้แบ่งคะแนนให้เพื่อนบ้างเนาะ ก็
เขาตัดตัดเสียงร้องออกไม่ได้ครับ
อ๋ออ๋อโทษโทษเทคนิค
ครับ
อ่า อ่านั้นเดี๋ยวฟัง
นะฮะ พี่ม้ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะอาจารย์นะนะวีวีวีสาม สงสัยจะลำบากแล้วนะครับ ปาดเหงื่อเลยนะเดี๋ยวต่อไปฟังพี่โจ้ครับพี่โจ้
ครับ คุณวีสาม คุณมาจากอีสานหรือเปล่าครับ ครับ ดูท่าทางก็เข้าท่าดีนะครับ เห็นคุณ present ตัวเองได้ดีนะครับ อ่าถ้าเอ่อ เขาบอกว่าเป็นคนจริงจัง ดูท่าทางคุณเป็นคนจริงจัง แต่ไม่ค่อยจริงใจ เขาบอกว่าปัญหาน่ะ มันเป็นเส้นทางนะครับ วี สามครับ ปัญหาเป็นเส้นทางในการทดสอบความจริงใจ แค่เขาบอกไม่สีเขียวอย่างเดียวทำไมน้อยใจได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ขอให้คุณค้นหาตัวคุณเองต่อไป ครับ ขอให้โชคดีนะครับวีสาม
ครับขอบคุณครับ
วีสามแล้วโอ้ยเหงื่อตกอีกแล้วนะฮะเหงื่อตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวฟัง commentator คนสุดท้าย คนนี้ขอบอกคนแรง นะฮะ
อ่านะคะ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะน้องนะคะยังไงพี่ก็เอาใจช่วยอยู่ดีนะคะนะคะ จะร้องผิดร้องถูกยังไงนะคะ แต่พี่ก็ชื่นชมนะคะนะคะเพราะเดียนน่ะถ้าเป็นผู้ชายแล้วเดียนก็ชอบค่ะ ก็เลยนะคะถึงยังไงก็น้ำเสียงเลยแล้วก็ปรับปรุงกันได้เนาะน้องเนาะเออเนาะ
ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ใครถึงใครจะว่าน้องร้องไม่ดี แต่พี่ขอชื่นชมมันร้องร้องดี ค่ะถูกไหมคะอ่านะคะ อันนี้ก็ขอชื่นชมค่ะนะคะไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
อ่า <laughs> ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหออกหน้าออกตานะครับพี่เพชรออกหน้าออกตามากเลยนะฮะตายละ คุณทรงพลปาณวรนะครับตัวแทนจากภาคตะวันออกนะฮะขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงนะครับขอบขอบคุณครับ ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ
พี่สีรอแป๊บนะฮะ
รอสักครู่นะครับของดีต้องรอนานหน่อยครับ โอเคครับเย่โย่ ก็มองจากเธอตลอดเวลาว่าฉันจะทำอะไรเหมือนเป็นผู้ชายเจ้าชู้ ฉันลืมมันเธอไปมองผู้หญิงบางคนผู้ชายทุกคนไม่ได้ตั้งใจก็ใจมันเพ้อ พยายามจะคุยกับเธอให้เธอเข้าใจว่าทำไมผู้ชายชอบดูชอบมองผู้หญิง ธรรมดาจะมองไปเจอคนสวยเหมือนเธอฉะนั้นก็คงไม่อาจห้ามใจแค่เพียงอยากรู้ รู้รักเธอแค่ไหนแต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เเคยยอม รู้สึกอึดอัดใจอ้าวอยากระบายให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชูถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคงเดินเซพะวงมึงลงละโนเลยถ้าโดนเธอตอบคงเข้าอารมณ์มัน D A R K ก็อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่ตะกัดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอก ทำใจจึงนอนระแวงอยู่เป็นประจำยังไม่ได้ทำอะไรพลาดไปก็โดนเธอทุกที บางคืนบางวันไม่เป็นนั้นทำอะไรเพราะคอยกังวลเธอไม่ไว้ใจ อะไรไม่รู้ รู้รักเธอแค่ไหนแต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอม รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู้เอ้า ที่ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชูถ้าเธอเข้าใจก็โอเคทำไมเข้าใจคงเดินเซพะวงมึงคงละโลเลยถ้าโดนเธอตอบคงเข้าอารมณ์มัน D A R K ก็อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่จะขัดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอก ขอเสียงหน่อยสาวกแมน Yeah, yeah, yeah. Ah, yeah. รู้รักเธอแค่ไหน แต่ไม่เคยไว้ใจฉันเลยไม่เคยยอม รู้สึกอัดใจอ้าวอยากระบายให้เธอได้รู้ ที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชูถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคงเดินเสพะวงมึงลงโลโลเลยถ้าโดนเธอตอบคงเข้าอารมณ์มันดี A R K ก็อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ใจคนนั้นเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่จะกัดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะวันทูที่ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชูถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคงเดินเซพะวงมึงงงเลยโลเลถ้าโดนเธอตอบคงเข้าอารมณ์มันดี A R K ก็อยากจำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมที่ชายทุกคนเป็นต้องเผลอกันถ้าไม่จะกัดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอก อ่าอ่าอ่า Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. เช็คโอเคครับ
ขอเสียงปรบมือให้ วี สี่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบอกนะฮะคุณช่างกล้ามากครับช่างกล้านะฮะถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่โดนไล่ออกนะฮะใส่ถอดเสื้อเนี่ยฮะนะครับอ่ะเดี๋ยว
เตรียมมาทั้งคืนครับ เตรียมมาทั้งคืน
อาเตรียมมาทั้งคืนคืนนี้อยู่ซอดแจ้งนะฮะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราฟังพี่โจ้ก่อนเลย นะครับพี่โจ้เอาก่อนเลยวันนี้นะฮะ
วีสี่ครับ คุณรู้ไหม คุณเป็นคนรูปหล่อมากเลย
ขอบคุณครับ
ถ้าคุณหล่ออีกนิดนึงจะเท่าผมแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณเลือกเพลงได้ดีมากเลยนะครับ ซึ่งคณะกรรมการสามคนเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลย ผมคิดว่า มันเป็นการนำเสนอตัวเองที่ดีนะครับแต่ว่าคณะกรรมการฟังก็งงๆอยู่ว่าเพลงอะไรนะครับก็เลยว่า <coughs> ขอให้คุณได้โชคดีมีโอกาสค้นหาตัวเองต่อไปนะครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะคะ ถึง คุณโจ้นะคะเขาจะนะ มองไม่เห็นหรือฟังไม่รู้เรื่องนะคะแต่เดียนก็ฟังรู้เรื่องค่ะนะคุณร้องเพลงเพราะนะคะวันนี้เพราะนะคะคุณร้องเพลงเพราะลีลาคุณก็ ให้ด้วยค่ะนะคะสเต็ปก็ให้นะคะให้ ทุกอย่างเลยค่ะวันนี้นะคะคุณ perfect มากค่ะนะคะแต่เดียนไม่ทราบว่าเพลงนี้คุณร้องให้ใครหรือเปล่าไม่ทราบนะคะในวันนี้นะคะ
โอ้โห
อ๋อครับ
ถึงคุณจะร้องให้ใครก็เนื้อหามันก็ดีค่ะนะคะวันนี้นะคะถ้าใครที่ได้ฟังวันนี้นะคะก็เป็นการบ่งบอกในใจคุณด้วยนะคะเดียนก็ ไม่มีอะไรมากนะคะก็ขอคอมเมนต์แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขัอบคุณพี่เพชรนะฮะ
บ
รู้สึกว่า วี สี่ เนี่ยจะโดนแทงไปรอบ <laughs> ไปดอกนี้นะฮะ วี สี่ นะครับ <laughs> นะฮะเอ้าเดี๋ยวฟังพี่ม้าครับพี่ม้าช่วยคอมเมนต์ วี สี่ นะฮะ
อ่า จากที่ดูนะคะ รู้สึกจะไม่สุภาพนะคะ ถอดเสื้อแล้วโยนตรงนี้ไม่สุภาพเลย เออ ยอมแพ้ตั้งแต่ถอดเสื้อแล้วค่ะ อ่าร้องร้องเพลงก็ ดีแต่ถ้ารู้สึกจะล่อแหลมไปหน่อย เอ่อในสา ในที่สาธารณะนะคะ กรุณาเก็บเก็บหน่อยค่ะ เอ่อที่หลังงวดหน้าก็ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคะ ให้ครบชุดเขาก็ได้เอาไปใส่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณวี สี่ ครับทรงพลปานวรขอเสียงปรบมือครับ
ครับ วีสี่วีสี่วีสี่
รักใครชอบใครกดโหวตเข้ามานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วี อาร์ ยู นะฮะนะครับ อ่ะ วี ห้า วี ห้า พร้อม ไอ้ยา นะครับขอเสียงปรบมือให้ วี ห้า ครับ
จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า คงลาอ่อนแรงต่อแสงแหว่งเว้าครึ่งดวง คืนเหงามันเศร้ามันซึมในสวง จันเพียงครึ่งดวงใช้จันเจ้ารอใคร จันทร์คืนแรมวับแวมมีเพียงครึ่งใบ คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวง โอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมาเนิ่นนาน จันเอ๋ยจันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา รังมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเป็นดวง คงมีวันที่จันเจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม